คนที่อยู่ข้างชาวนา หายาก
เราจะทำยังไงให้ประชาชนของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมที่เราลงไปทำเรื่องน้ำถ้าน้ำดี การเกษตรดีประมงปศุสัตว์ดีขึ้นใช่ไหม ประชาชนในชนบทซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของนครสวรรค์เนี่ยถ้าหากว่าเศรษฐกิจมันฟื้นการค้าพาณิชย์มันก็จะดีขึ้น เราก็ลงไปทำเรื่องน้ำแต่ทีนี้พอดูไปดูไปทำแค่นี้มันไม่พอ ถ้าหากว่าเรายังให้ชาวบ้านสร้างผลผลิตมาแล้วยังไปช่องทางเดิมเนี่ย เอาพูดกันตรงๆก็คือการเอารัดเอาเปรียบมากมายเลย ทำแล้วใช้หนี้เขาแล้วเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่พอใช้ แล้วก็มีหนี้สินหลายครัวเรือนที่ว่าตัวแดงกู้ไม่ได้แล้ว อันนี้มันเป็นทางออกนะมันเป็นทางออก พยายามจะอนุรักษ์พันธุ์ข้าวสายพันธุ์เดิมๆไว้ไม่ให้มันสูญพันธุ์ อันไหนที่เลิกปลูกมันจะหาย ทีนี้หายแล้วมันเกิดความเสียหายอะไรแทนที่มันจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะไปพัฒนาสายพันธุ์ได้มันหายไป ถึงแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยคุณลักษณะอาจจะไม่ คุณลักษณะบางอย่างคนอาจจะไม่นิยมกินแต่มันมีคุณลักษณะบางอย่าง ถ้าเอาไปผสมกับอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดสายพันธุ์ใหม่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะต้องอนุรักษ์ไว้ให้หมดไม่งั้นวันข้างหน้าเราพัฒนาสายพันธุ์ไม่ได้เราก็เก็บไว้เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาพิจารณาในการพัฒนาสายพันธุ์อีกทีประมาณนี้ ใช่ไหมเราต้องการแปรรูปเรื่องอะไรสายพันธุ์ไหนเจอสายพันธุ์ไหนแล้วมันไป ทำให้เราอร่อย ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยสจ.เข้ามาดู ใช่ไหมแปลงพอไหมของพี่ลือพอไหมไม่พอขยายไปนะ สร้างผลผลิตมาแล้วยังไปช่องทางเดิมเนี่ย เอาพูดกันตรงๆก็คือการเอารัดเอาเปรียบมากมายเลย นะก็หมายความว่า ไม่พอใช้ แล้วก็มีหนี้สิน เอ๊ะถ้าเรามีผลิตผลทางการเกษตรเราแปรรูปได้ไหม พอมาเจอในเรื่องของ การตัดต่อสายพันธุ์ข้าว เราก็บอกเอาตรงนี้ก่อนเลย เอาตรงนี้ก่อนเลยสายพันธุ์ข้าวที่เรามีอยู่แล้วหลายหลายสายพันธุ์ซึ่งมีแต่ละสายพันธุ์มีคุณลักษณะพิเศษของตัวเองใช่ไหมทุกสายพันธุ์ไม่มีมันไม่ perfect อ่ะ มันไม่ใช่ว่าสายพันธุ์เดียว กลิ่นหอมกินแล้วอร่อย ใช่ไหม เม็ดใหญ่ ทำยาก็ได้ ทำสุราก็ดีทำขนมจีนก็มันไม่มีหรอกมันไม่ perfect เพราะนั้นทุกสายพันธุ์มันมีคุณลักษณะที่พิเศษในตัวเองของเราเนี่ยมีอยู่ในมือ40กว่าสายพันธุ์น่ะลองคิดดูสิ
สารตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นอย่าง
เหมื อนสารตั้งต้นในการผลิตเนี่ยมีอยู่40กว่า สารตั้งต้นน่ะใช่ไหม จับโน่นผสมนี่จับนี่ผสมโน่นใช่ไหม ตอนนี้ก็ลองผิดลองถูกใช้ประสบการณ์ใช้เซนส์ของคนที่มีประสบการณ์ในการเพาะปลูกว่าไอ้สายพันธุ์นี้เจอสายพันธุ์นี้แล้วมันจะเกิดคุณลักษณะอย่างนี้ ปรากฏว่าผลออกมาก็ ที่ถามดูก็ เป็นไปตามเป้าหมาย 10% เรายังไม่ได้ใช้เชิงวิทยาศาสตร์ใช้เชิงประสบการณ์ว่าไอ้นี่กับไอ้นี่มันน่าจะออกมาเป็นอย่างนี้ลูกมัน ใช่ไหมคิดอย่างนี้อ่ะ
ที่ผมทำก็จะนั้นที่แรกไม่มีหรอกแต่มาตั้งโจทย์ว่าจะต้อง
ก็เลย มีได้บ้างไม่ได้บ้าง พอพันธุ์แพร่พันธุ์ก็จะมีว่า ปู่ย่าตายายมันใครมา
พันประวัติ
ใช่
มีประวัติ
Pedigree เป็นพันธุ์ที่ประวัติ
อ่ะมีประวัติใช่ไหมแล้วถ้ามันมาเจอกันมันจะเป็นยังไงอันนี้มันเริ่มเป็นวิทยาศาสตร์ไง มันสามารถเขาเรียกว่า probability ความน่าจะเป็น เราจะได้ไม่ต้องโอ้โห ผสมกัน10คู่เจอ1คู่ที่ต้องการอันนี้มันอาจจะบอกว่าลองเอา3คู่นี้ไปผสมที่ จะได้ตามสเปคที่คุณต้องการนะใน1เมล็ดข้าวเนี่ยมีอะไรบ้างประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็คุณลักษณะอย่างนี้เนี่ยแปรรูปเป็นอะไร การแปรรูปก็หมายความว่าทำให้มันได้เดินทางไกลมากขึ้น การเดินทางไกลก็หมายความว่าตลาดจะกว้างขึ้น แปรรูปเป็นสุราไหม แปรรูปเป็นขนมจีนไหมเป็นขนมปังไหม เป็นไอศครีมไหม ใช่ไหมเป็นได้หลายๆอย่าง ไปเป็นส่วนหนึ่งของสมุนไพรไหมไปเป็นส่วนหนึ่งของสมุนไพรไหม วันดีคืนดีเรามีผลิตภัณฑ์ออกมาเลยมีเหล้า5ยี่ห้อ ใครชอบหวานชอบโน่นชอบนี่แล้วก็มันไม่ใช่ออกมาเพียวๆนี่เรามีการเขาเรียกว่าเป็น research ใช่ไหม research มันมีสามารถเราเอามาปรุงเพิ่มเติม มันก็จะได้เหล้าหลายหลายหลายอย่าง ขนมจีน แบบไหนนะเส้นเหนียวเส้นโน่นเส้นนี่คนมันไม่ใช่ว่าเส้นแบบนี้แล้ว คนชอบทั้งโลกไม่ใช่มันมีใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดวันดีคืนดีเราแปรรูปมาปั้ง ดันไปถูกใจคนกลุ่มหนึ่งมันไปได้ ไอ้เส้นนี้ไปได้ละหนีพ้นละ เนี่ยที่บอก ที่ผมจะให้งบประมาณไง รอบหน้าแปรรูปอะไรที่ผมบอกอะ
ท่านนายกสนับสนุนเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
ใช่ครับ
บอกเขาแล้ว อันนี้คุยเขาแล้วว่ารอบต่อไปเนี่ย มีเรื่องแปรรูป ไม่ใช่แค่นี้ เพราะฉะนั้นช่องทางเนี้ยมันก็อาจจะเป็นช่องทางที่เราจะหนีพ้นระบบเก่าๆซึ่งเป็นระบบที่ชาวนา เหมือนกับถูกบีบบังคับว่าคุณต้องเดินทางนี้ ใช่ไหมอันนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเปิดเส้นทางใหม่ลองไปทางนี้ดูซิใช่ไหมไปทางนี้เป็นนวัตกรรมเปิดตลาดใหม่ได้ มันก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น ใช่ไหมมันก็ส่งผลถึงเป้าหมายของอบจ.ที่เราต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแค่นั้นเอง
ชาวบ้านมีความหวังเลยนะคะ นายกวันเนี้ย นายกลงมาวันเนี้ยเขามีความหวังเลยนะ
อบจก็มีความหวังว่านโยบายที่นายตั้งไว้อะค่ะ
อบจก็มีความหวัง
มันจะต้องเป็นรูปธรรมที่ประสบความสำเร็จ เราก็ตั้งความหวังไว้เช่นเดียวกัน
แบบนี้หายากมากเลยนะ
ได้ฟังแล้วชื่นใจ ที่มีผู้นำที่มีความคิดอย่างเงี้ย ชาวนานี่ไม่ใช่จะคนที่มีความคิด ยากนะ คนที่อยู่ข้างชาวนาหายาก